ถ้าจะไปสวรรค์ใช้หลักอะไร มนุษย์สรุปกันเองว่าต้องใช้หลักทำดี คำถามคือ แล้วเราต้องทำดีกี่ครั้งถึงจะผ่านหลักนี้ได้ หลักของพระเจ้าง่ายกว่านั้นมาก คือถ้ารู้จักเจ้าของบ้านก็เข้าบ้านได้ และถ้ารู้จักเจ้าของสวรรค์ก็เข้าสวรรค์ได้เช่นกัน ตัวอย่าง ถ้าคนแปลกหน้ามาเคาะประตูบ้านเรา แม้เขาบอกว่าเขาเป็นคนดี แต่ถ้าเราไม่รู้จัก เราก็ไม่ให้เข้าบ้าน เจ้าของสวรรค์คือพระเจ้า พระธรรมฟิลิปปีบทที่สามข้อที่ยี่สิบได้กล่าวว่า แต่บ้านเมืองของเรานั้นอยู่ที่สวรรค์ เรารอคอยผู้ช่วยให้รอด ซึ่งจะเสด็จมาจากสวรรค์ คือพระเยซูคริสต์เจ้า สรุปคือ กฎแห่งการทำดีไม่ใช่กฎแห่งการเข้าสวรรค์ เมื่อเราเล่นกีฬาประเภทใดก็ต้องใช้กฎของกีฬาประเภทนั้น หากจะเข้าสวรรค์ก็ต้องใช้กฎของสวรรค์ นั่นคือการรู้จักเจ้าของสวรรค์ก่อน